สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ชั้นสี่ เดอะมอลล์งามวงษ์วานนะฮะ ก็วันนี้มาดูของเล่น ครับ ที่เดอะมอลล์งามวงษ์วาน เซ็ตใหญ่เท่าไหร่วะเนี่ย เลโก้ช่วงนี้คงไม่จัดแล้วเพราะว่าราคามันไม่เซลล์หรอก อืม สามพัน สามพันห้าร้อยหกสิบนะครับเซตนี้นะมีไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ที่เป็นสไตล์ของเวนอมด้วย นะฮะมีคาเนตเฮ้ยไม่ใช่ไอรอนสไปเดอร์ป่ะ นะครับแต่ว่าตัวใหญ่มากคือไดโนเสาร์ตัวนี้นะลิ้นยาวใช่ สามพันกว่าบาทไม่เซลล์นะ พี่ดูแล้วเลโก้นะยังไม่เซลล์ น่าจะไม่ช่วงเซลล์ของเลโก้ ครับ นินจาโกผู้ประกาศคนนี้เนี่ยคุณคุณหน้าเลโก้ ผู้ประกาศ อันนั้นเซลล์หรือเปล่า โทรเหรอ อืม เลโก้โทร นะครับสำหรับสายหวาน แล้วส่วนมากพี่เก็บจะเป็นพวกสายซูเปอร์ฮีโร่นะ เลโก้มูวี่ สุ่มตะมุตะมิ อันนี้เป็นเลโก้ไอ้นั่นอะไรนะดูโปร แต่เป็นดูโปรที่น่ารักนะเป็นเซตแบทแมนโรบินโจ๊กเกอร์ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ดูไปงั้นแหละอันนี้มันไม่เซลล์อะเลโก้ นะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่เซลล์อาจจะจัดก็ได้นะ อันนี้วันนั้นไปรับเซ็นทรัลอ่า ลาดพร้าวมาไม่ได้จัด <laughs> อาจจะจัดนี่ละสามร้อยหกสิบ นะครับเซ็ตเล็กๆนะสามร้อยกว่าบาท เดี๋ยวดูก่อน เพราะวันนั้นซื้อเบนเทนไปหมดตัว เอ๊ะจะมาดูเบนเทนที่นี่ด้วยนะ นินจาโก ลายนี้ทีมเขาเรียกว่าทีม ทีมนี้ก็ยาวนานเหมือนกันนะเนี่ยดูอันนี้เป็นทีมของนินจาโก นะครับยาวนานหลายปีมาก ก็ยังดำเนินต่อไป เบนเทน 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 นี่อะไรวะเนี่ย หุ่นยนต์ของ ทาคาระโทมี่นะนี่ไม่ได้ตามเลยว่ะพวกคุณรถไฟป่ะหรือไปซีรีส์ใหม่แล้ว น่าจะใช่อ่ะเห็นรถไฟอยู่เลย เรื่องอะไรไม่รู้นะหุ่นรถไฟ <laughs> ลืม นั่นประมาณนั้น เอจะปีดเปิดปีดเปิดเปิดปล่อย เปิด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 เป็นเป็น อ่าดากันบอล เซลล์ป่ะเนี่ย ไม่เห็นเซลล์นะ ตัวไหนยังไม่ได้จัดก็ เฉยๆได้ ตัวร้ายส่วนใหญ่พี่จัดไปหมดละ จัดหมดแล้ว นะครับเหลือตัวพวกฮีโร่ เฉยๆได้ อ่านี่เป็นไงบ้าง แป๊บๆดิตัวไหนมั้ง เอ้ย เอ้ย ไอ้ยะไอ้ยะ อืมร่างเมทัลเยอะเลย ครับ ร่างเมทัล เออที่นี่รู้สึกว่าจะไม่เซลล์ราคาเต็ม นะครับราคาเต็มเต็มนะ ช่วงเซลล์ของแต่ละห้างมันไม่เหมือนกันนะฮะ โอเคราคาเต็ม ราคาเต็มนะจ๊ะเต็มเต็มจ้ะ ครับ ว้าว นี่ตัวใหม่ๆเหมือนกันนะตรงนี้นะ แต่ราคาเต็มว่ะเฮ้ยดูดิ พันสามร้อยสามสิบห้าบาทเนี่ย พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะก็เป็นตัวที่ที่ยังไม่อยากได้ ที่อยากได้บอสสุดท้ายนะไม่รู้แม่งออกยัง ข้างหลังนี่ยังไม่มีให้ดูเลยอะนะครับก็รอไปก่อนแล้วกันน่าจะยังหาได้หรอก ไม่เห็นว่ะ มีนี่ด้วยไป โอ้กันดั้ม กันดั้มไอ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ตัวนี้พี่จัดไปละตั้งนานแล้วด้วย พันกว่าบาท นะครับที่นี่มีสามแบบนะน่าจะเป็นเว็บแรก สิ้นใจ เดี๋ยวไปดูทางโซนซูเปอร์ฮีโร่หน่อยนะครับแต่ว่าพี่ก็คงเดินดูอีกแป๊บหนึ่ง นะ นะครับนี่งานนี้ก็สวยๆนะ วันพีซนะ วันพีซโมเดลสำเร็จรูป เฮ้ยมีนี่ด้วยอ่ะซีดว่ะ เฮ้ยหรือว่าจัดดีวะเนี่ย นะสงสัยจะโดนแล้วล่ะ คือเป็นลายของ My Hero Academy ซึ่งแม่งมีครบสามแบบเลย นะฮะ ลายนี้พี่ก็ชอบอยู่นะแต่แม่งไม่เข้ามาขายมาจนได้ มันก็ไม่ได้ ไม่ได้แพงเวอร์ราคามันเก้าร้อยกว่าบาท เก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าร้อยเก้าสิบห้า ตัวละเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทนะฮะสามตัวก็ เก้าสามยี่สิบเจ็ด สองพันกว่าบาท เฮ้ยแต่แม่งครบเลยเว้ยตัวเว็บแรก นะครับ โอเคนะฮะก็คงจบตรงนี้แล้วก็คงจะจับนี่ด้วย <laughs> สามกล่อง นะครับ จัดแน่นอนเอาละ นะครับ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye. เสียเงินจนได้กู <laughs> นะครับก็ขอต่อนิดนึงนะตอนนี้พี่เดินมาตรงเจอตรงเบนเทน นะครับก็ดูแล้วอ่ะไม่มีตัว ตัวที่พี่อยากได้ตัวไหนไอตัวตัวที่พี่หาก็วันนี้จะมาดูตัวนี้ด้วยคือเจ้า แบสเมาส์นะฮะ ทั้งหมดนี้ไม่มีแบสเมาส์เลย แสดงว่าแบสเมาส์ยังไม่เข้ามาบ้านเราแน่ นะคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า ตัวนี้เจอตัวตัวเจ็บอยู่ตัวหนึ่งนะฮะคือ Hot Shot นะครับถ้าใครตามหา Hot Shot อยู่ที่นี่มีตัวเดียวตัวเดียวขอย้ำว่ามีตัวเดียว นะครับราคาก็ สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท นะครับน่าจะราคาเต็มน่าจะไม่เซลล์ที่นี่ แต่ว่าถ้าคนที่ตามเก็บเบนเทนอยู่คงรู้ว่าตัวนี้มันหายากนะ มีตัวเดียวครับรีบมาจัดซะนะฮะ นะแต่ว่าวันนี้พี่ก็ได้เป้าหมายแล้วนะไปดูกันว่าพี่จะเอาอะไร อยู่ไหนวะ <laughs> ที่หยิบไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ไปกดตังมาว่า ตังไม่พอ เดี๋ยวนะครับเอาตัวนี้ก่อนเลยเพราะว่าพี่เห็นมีตัวเดียวว่ะ ตัวหนักๆเลยนะเนี่ย ก็คือ เอาไม้นะ นะเว็บแรกรู้สึกมีออกมาอีกแต่นี่เป็นเว็บแรกมีเอาไม้แล้วก็ เอาไม้ ครับเอาไม้ไม่มีให้เลือกมีกล่องเดียว มีตัวนี้ก็ต้องเอาไปครบๆละตัวนี้น่าจะด้อยที่สุดละที่ดูรีวิว เอาไม้แล้วก็ บาคุโก นะครับก็นะ ดูแล้วมันน่าจะมีมากกว่านี้น่าจะมีคนเอาไปบ้าง นะครับแต่ว่าเฉพาะเอาไม้นะมีกล่องเดียวแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ นะครับมีสองกล่อง นะครับ มิโดริยะนะ สามตัวนี้วันนี้จะจัดนะครับ